ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวน้ำตกวชิรธาร น้ำตกวชิรธารเป็นน้ำตกที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ เป็นน้ำตกสวยเลยนะครับ และสวยมาก ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเที่ยวลองแวะมาเที่ยวกันดูนะครับ แต่น้ำตกนี้อาจจะลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ เพราะน้ำค่อนข้างแรง ส่วนอาหารก็จะมีขายอยู่บริเวณหน้าทางขึ้นน้ำตกเลยนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางมากครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเที่ยวและอยากจะเที่ยว หรือคนที่เคยเที่ยวแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปไหน มาดูในช่องผมได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการท่องเที่ยวครั้งต่อไปของท่านผู้ชม จากชื่อช่องไม่ไปไม่ถึงติดตามกันได้เยอะนะครับ
เรากำลังเดินทางไปน้ำตกวชิรธารนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่า สวยแค่ไหน อันนี้ตามรถกระบะคันสีดำอยู่ข้างหน้านะครับไปครับ <laughs> นำทางไปนะครับ วชิรธารนะครับทางเข้า เข้าโค้งปลอดภัย น้ำตกวชิรธาร ถนนเป็นเลนสวนนะครับ ไม่มีเส้นขีดจราจรนะครับ ควรขับรถให้ทางกันนะครับ ตรงนี้ อ๋อมีรถเก๋งลงมาด้วยครับ อืม ใกล้ถึงแล้ว ลานจอดรถแล้วครับ ตรงนี้น้ำตกวชิรธาร อ๋อมันมีของขายด้วยนี่ตรงเนี้ย เห็นไหม เดี๋ยวก็ตรงก๋วยเตี๋ยวข้าวพงข้าวผัดมีหมดนะครับ ถ้าหิว เดี๋ยวเราจะไปจอดรถกันก่อนนะครับ น้ำตกสวยจริงครับอันนี้ สูงเลยครับ ครับ โอ้โห ไม่มาถือว่าพลาดนะครับ ใครไม่เคยมา <coughs> เนี่ยครับ น้ำตกไหลลงไปข้างล่างนะครับ นี่
ชาวโลมาจากนักเลย
ผมจะซูมให้ดูนะครับ
อย่างเยอะนะ
อืม น้ำตกสวยจริงๆนะครับนี่ตกวชิรธาร ทางเดิน โอ้โห สวยจริงครับ น้ำตกนี้ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ โอ้โหสวยจริงๆสวยสวยมาก สวยจริงสวยจริง โอ้ย <coughs> โอ้ สวยสุดๆเลย อือหือ มาวันนี้สุดยอดเลยน้ำตก โอ้โหสวยงามจริงครับ สวยงามจริงครับวัดน้ำตกวชิรธาร น้ำตกวชิรธาร โอ้โหสวยจริงครับ โอ้สวยจริงครับน้ำตก เดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับ เพื่อไปวัดพระธาตุศรีจอมทองกันต่อนะครับ ไปครับ
ผมขอจบทริปนี้ตรงนี้นะครับ แล้วมาดูว่าครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนกันต่อ จากชื่อช่องไม่ไปไม่ถึง สวัสดีครับ